สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม pick a card ในหัวข้อตัวตนของคุณและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ด้านหน้ามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม ใบ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือสิ่งของด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นพิซซ่า กองที่สองเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู กองที่สามเป็นกุ้งเทมปุระ ให้คุณเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบหนึ่งกอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใบแรกคุณได้ Ten of Cups นะคะ สิบถ้วย ในรูปนะคะเป็นในเมืองนะคะ ที่เป็นเขตที่มีดอกไม้สีสันสดใสเยอะแยะเลยนะคะ รวมถึงกระถางก็สีฉูดฉาดมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีสายรุ้งพาดผ่านตึกค่ะ ใบที่สองนะคะ มีรูปเป็นเบอร์ แปดสิบหก นะคะ เป็นรูปของเครื่องบินนะคะ ที่ดูล้ำสมัยมากนะคะ มีทั้งหมด สาม ลำ กำลังบินแข่งกันด้วยความเร็วสูงเลยนะคะ ต่อมานะคะ ได้ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย ราชินีผู้ใจดีนะคะ กำลังนั่งพักผ่อนชมวิวฟังเพลงนะคะ ขณะที่คนอื่นๆนั้นไปเดินพาเหรดอยู่ด้านหลังนะคะ ใบต่อมานะคะได้เบอร์เจ็ดนะคะ ประตูพิศวงนะคะ ในรูปจะเป็นมีมือนะคะ ที่พยายามจะเปิดประตูนะคะ เป็นมือของความชั่วร้ายนะคะ ใบต่อมานะคะ ได้ Three of Cups นะคะ สามถ้วยนะคะ เป็นรูปเพื่อนที่กำลังนั่งจิบชานะคะ คุยกันพักผ่อนอยู่ใต้ต้นซากุระนะคะ ใบสุดท้ายได้เบอร์ แปดสิบสี่ นะคะ เป็นรูปกรงขังนะคะ ด้านนอกกรงขังเป็นมีหิมะตก แล้วก็มีนกอีกาเกาะอยู่ที่กิ่งไม้หนึ่งตัว คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความสุขสดใสนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสมบูรณ์สมดุลอยู่ในตัวเองนะคะ เข้ากับผู้อื่นได้ดี สามารถทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี แนวคิดทันสมัยนะคะ คิดที่จะพัฒนาปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ และต่อมานะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกำลังจะเจอบททดสอบนะคะ ในเรื่องของความเข้มแข็งของคุณนะคะ จะเป็นช่วงที่มีคนนะคะ เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ จนทำให้บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะรู้สึก เหนื่อยล้านะคะ เพราะคุณต้องใช้พลังงานนะคะ ต้องใช้เวลาในการช่วยเหลือผู้อื่นค่อนข้างเยอะนะคะ และในกลุ่มคนนะคะที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ย ก็อาจจะมี การขอความช่วยเหลือในบางเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกลำบากใจได้นะคะ หรือมาขอความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องที่เกินความสามารถของคุณ จนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็สิ่งที่ ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ ให้คุณนะคะ รู้ รู้จักขีดจำกัดของตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่รู้จักเหนื่อยนะคะ รู้จักเหนื่อย รู้จัก ที่จะ ไม่ไหวนะคะ ก็ ช่วยเหลือนะคะ ในระดับที่เหมาะสมนะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย บางครั้งคุณก็ต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อน จากคนที่คุณไว้ใจเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็ต้องรู้จักสร้างขอบเขตนะคะ ช่วยเหลือในระดับที่คุณไหวนะคะ ในระดับที่เหมาะสมนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยล้าเกินไป หาเวลาพักผ่อนนะคะ อยู่กับคน ที่เป็นคนที่คอยสนับสนุนคุณนะคะ คอยช่วยเหลือคุณบ้างนะคะ หรือถ้ามีอะไรก็สามารถปรึกษากลุ่มคนที่ เอ่อ คอยให้เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ คุณจะได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น รวมถึงนะคะ คุณอาจจะต้องฝึกในเรื่องของความเข้มแข็งนะคะ ในการบางคนที่มาขอความช่วยเหลือในเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิเสธนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปช่วยเขาในเรื่องที่มันผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎระเบียบ ตัวคุณเองนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบในภายหลังนะคะ และถ้าคุณนะคะ ได้ผ่านบททดสอบในเรื่องของความเข้มแข็งนี้ไปแล้วนะคะ คุณก็จะเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ ที่จะ สร้างขอบเขตให้กับตนเองนะคะ แล้วก็รู้จักปฏิเสธนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพื่อสิ่งพบเจอกับสิ่งที่ดีๆขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ หรือว่า ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ Three of Swords สามถ้วยนะคะ เป็นรูปหัวใจถูก ดาบแทงนะคะ สาม สามเล่มเลยนะคะ อันนี้เป็น เป็นรูปเมืองนะคะ เป็นรูปตึก แล้วก็มีเหมือนรูป รูปภาพวาดนะคะ ต่อมา คุณได้เบอร์ ยี่สิบหก นะคะ เป็นเครื่องดนตรีฮาร์ป เป็นเครื่องดนตรีคล้ายๆพิณนะคะ ของฝรั่ง ต่อมานะคะ คุณได้ Page of Coins เป็น เด็กถือเหรียญนะคะ โดยเด็กถือเหรียญเนี่ยกำลังถือสิ่งของนะคะ เช่นขนมนะคะ มาขายคนที่กำลังต่อคิวเข้าไปชมเทศกาลนะคะ หรือเข้าไปฟังคอนเสิร์ต เข้าไปปาร์ตี้นะคะ แต่เด็กถือเหรียญนะเลือกที่จะมาขายสินค้านะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกับการมองหาโอกาสนะคะ ในการสร้างรายได้ให้กับตนเองนะคะ ใบที่สี่นะคะ คุณได้เบอร์เจ็ดสิบสามนะคะ เป็นรูปผู้ชายที่ถูกเฉือนนะคะ ถูกเฉือนเป็นรอยนะคะ ขีดข่วนมีเลือดซิบๆนะคะ ใบที่ห้านะคะ คุณได้ Five of Wands ห้าไม้เท้านะคะ เป็นรูป สุนัขห้าตัวกำลังแบบ เห่ากันอยู่นะคะ เจ้าของก็พยายามดึงไว้นะคะ ว่าไม่ให้ทะเลาะกัน แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปถุงขยะใบใหญ่นะคะ กำลังรอรถขยะมาเก็บไปนะคะ ใบต่อมาใบสุดท้ายได้เบอร์สี่สิบนะคะ เป็นรูปของการที่จะต้องสูญเสียพลัดพรากนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ สองนะคะ คุณเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้เคยผ่านความเจ็บปวดมาก่อนนะคะ ความเสียใจ ความผิดหวังนะคะ และ คุณจะเป็นคนที่ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะ และก็มีความสามารถในเรื่องของ การดนตรีนะคะ หรือเป็นคนที่ชื่นชอบนะคะ ในเรื่องของดนตรีนะคะ เป็นคนที่ มีความสุขุมนะคะ มีความนิ่งนะคะ เยือกเย็น แล้วก็มีอารมณ์ที่สุนทรีนะคะ มีภูมิปัญญาที่ดีนะคะ แล้วก็ชอบสอนคนอื่น และก็ คุณจะเป็นคนที่มองหาโอกาส ใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ และเรื่องราวที่ หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณนั้นจะ ได้มีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะคะ แต่ ขณะที่คุณกำลังเริ่มต้นทำสิ่งใหม่เนี่ย จะเหมือนมีคนมา ขัดขวางคุณนะคะ เหมือนกับไม่อยากให้คุณทำได้สำเร็จนะคะ เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่สองนะคะ คืออยากจะบอกว่า สิ่งบททดสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่จะมาขัดขวางคุณนะคะ หรือว่าไม่ให้กำลังใจคุณนะคะ ก็เป็นเพียง เหมือนกับ กองขยะด้านหลังนะคะ อีกไม่นานรถขยะก็มาเก็บไปนะคะ มันเป็นภาวะชั่วคราวนะคะ หรือว่ามันอันนี้เป็นเรื่องโชคร้ายที่เกิดขึ้นชั่วคราว มันไม่ได้เกิดขึ้นถาวรนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็คนกองที่สองไพ่อยากจะให้คุณนั้นอดทนนะคะ ให้คุณนั้นมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ในตอนเริ่มแรกในการทำอะไรสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่มันเป็นเพียงบททดสอบนะคะ ถ้าคุณผ่านผ่านมันไปได้นะคะ คุณก็จะ พบเจอกับ อนาคตที่สดใสนะคะ อย่างที่จริงๆแล้ว Page of Coins เนี่ยก็คือจริงๆมีไอเดียที่ดีแล้วนะคะ แต่บางทีเนี่ยจะต้องเสริมสร้างกำลังใจนะคะของตนเอง มีความอดทนนะคะ เวลาที่ ตอนแรกๆที่เริ่มมันอาจจะไม่ได้ smooth ไม่อาจมันอาจจะไม่ได้แบบราบรื่นนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือว่า คนนะคะ หรือว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่จะมาเป็นอุปสรรคที่ทำให้บั่นทอนคุณนะคะ ให้คุณนั้นเชื่อมั่นนะคะ ว่าอีกไม่นานเนี่ย อย่างน้องหมาเนี่ยก็คือถูกดึงเอาไว้นะคะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ มันก็ทะเลาะกันแบบเห่าเป็นชั่วคราว สุดท้ายเจ้าของก็ต้องดึงกลับไปนะคะ คนที่เขาไม่ได้หวังดีกับคุณนะคะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะทำอะไรคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ คนกองที่สองนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แนะนำติชมในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือก กองที่สามนะคะ คนที่เลือกกองที่สามหรือว่ากุ้งเทมปุระนะคะ ใบแรกนะคะ ได้ Two of Coins สองเหรียญนะคะ เป็นรูปนักแสดงนะคะ ที่เป็นแบบโชว์การโชว์กายกรรมนะคะ เอาเหรียญสองเหรียญมาอยู่บนตัวนะคะ ให้กลิ้งไปกลิ้งมาได้โดยไม่หล่นลงมานะคะ ต่อมาได้เบอร์แปดสิบสองนะคะ เป็นรูป เอ่อ เหรียญตำลึงทองนะคะ ใบที่สามนะคะ ได้ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ กำลังนั่งอยู่ที่ lounge นะคะ รอพบเพื่อนนะคะ คุยงานคุยธุรกิจนะคะ King of Wands นี่ก็เป็นผู้นำนะคะ ที่มีไอเดียสร้างสรรค์ดีนะคะ ใบที่สี่คุณได้แปดสิบแปดนะคะ เป็นรูป ไพ่ราหูอมจันทร์นะคะ คือทุกอย่างมืดมิดนะคะ มีบ้านที่เปิดไฟอยู่นะคะ ต่อมา ได้เบอร์สิบหกนะคะ The Tower นะคะ อ่า เป็นรูปที่เหมือนหน้าประตูบ้านนะคะ อันนี้เป็นประตูอพาร์ตเมนต์เบอร์สิบหกทีนะคะ ก็มีจดหมายมานะคะ จดหมายลงทะเบียนบอกว่า เนี่ยเป็นเรื่องเขียนว่า Immediate action required ก็คือ ต้องเป็นเรื่องด่วนนะคะ มีจดหมายมาด่วนเลย ตอนแรกคุณอาจจะตั้งใจว่าจะกลับบ้านมาทำอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายคุณจำเป็นจะต้องไปทำเรื่องด่วนนี้นะคะ ต่อมาได้เบอร์ หกสิบแปด นะคะ เป็นไพ่ในรูปเป็นรูปของเหมือนกับสมองนะคะ ที่เหมือนกิ่ง เหมือนดอก เหมือนกิ่งของต้นไม้นะคะ แล้วก็มีแสงไฟเต็มเลยนะคะ เรืองรอง คนที่เลือก กองที่สามนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ในการที่จะ บริหารจัดการเงินนะคะ ให้เหมือนกับมีเพียงพอนะคะ รวมถึง สามารถ บริหารจัดการผลประโยชน์ลงตัวนะคะ ทุกฝั่งนะคะ คุณก็จะมีความสามารถในเรื่องการบริหารจัดการเงินนะคะ แล้วก็เป็น King of Wands ก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีไอเดีย สร้างสรรค์นะคะ มองหาโอกาสเสมอนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือ คือสภาพแวดล้อมนะคะ ของหมายถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดกับสังคมเนี่ย ถ้าคนรอบข้างคุณหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยจะเป็น คนที่ เหมือนราหูอมจันทร์นะคะ ก็คือทุกอย่างมืดมิด ก็คือรอบๆเนี่ยมืดไปหมดเลยนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ย จะเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นบ้านหลังนี้นะคะ ที่มีแสงสว่าง คุณจะเป็นคนที่ เอาตัวรอดเหมือนคุณอะหมายถึงพูดไงดี เหมือนกับว่ารอบข้างคุณเนี่ยจะพบเจอวิกฤตนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยจะมอง เป็นเหมือนแสงสว่าง คุณจะสามารถ เอาตัวรอดจากวิกฤตครั้งนี้ได้นะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำนะคะว่า ให้คุณเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบกับสังคมรอบข้างคุณนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ย จะ ถ้าคุณเตรียมพร้อมรับมือนะคะ คุณก็จะสามารถเป็นบ้านที่ส่องแสงสว่างในช่วงที่ราหูอมจันทร์ได้นะคะ แล้วคุณก็สามารถจะพลิกวิกฤตนะคะ ให้เป็นโอกาสได้ นะคะ แล้วก็ ให้คุณนั้น นะคะ ก็เตรียมพร้อมนะคะ ในเรื่องของการเตรียมเรื่องของประสบการณ์ความรู้ไอเดียนะคะ ก็เตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะได้นำไอเดียที่คุณเตรียมไว้เนี่ยนำมาใช้ได้นะคะ รวมถึง ก็ เนื่องจากคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้ความคิดไอเดียอะไรเยอะก็ไพ่ก็บอกว่าก็อย่าลืมพักผ่อนนะคะ ระวังความเครียดด้วย ก็คือเตรียมพร้อมแต่ว่าอย่าอย่าเครียดเกินไปนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ สามารถนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้สำหรับตัวคุณนะคะ ก็ขอบคุณคนกองที่สามนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แนะนำติชมในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ